มึงเป็นอะไรเขารักกันผิดอะไรสมัยนี้แล้วอะมันก็เป็นความลับมันก็เปิดเผยได้เลยว่าเพศแบบเนี้ยมึงเป็นอะไรก่อนมึงขาดความอุ่นอะไรอีพวกที่มาล้อบูลลี่คนอื่นมันเป็นเพศไหนเพศไหนมันก็รักกันได้แล้วสมัยเนี้ยมึงรู้จักอะไรน้อยไปแล้วนะนี้หรอหรือว่ายังไงมึงขาดความอุ่นอะไรนักหนากูอยากรู้ฉากนี้มากเลยอะนี่แหละสังคมไทยทำไมการที่แบบว่าคนคนนึงที่เขาจะรักอีกคนคนนึงแล้วมันต้องแบบว่า มันก็จะมีอีกกลุ่มที่แบบไปล้อเขาจนเขาไม่กล้าที่จะเผยความรู้สึกไปอีกฝ่ายนึงอะไรอย่างเงี้ยฉันแบบเกลียดมากเลยอะมันรู้สึกแบบมึงเป็นไรอะมึงแบบ มึงเป็นไรมึงไม่มีใครรักหรอมึงไม่มีใครชอบเหมือนคนอื่นมึงอิจฉาหรอมึงต้องพอรักกันมึงจะไปห้ามเขาไม่ให้รักกันไปบอกว่าเขาไม่ได้รักคนนู้นคนนี้เพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้รักแต่ในใจเขารักกันอะ Guys สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง เทย Story Channel นะคะ วันนี้อยู่กับปอนคนเดียวเช่นเคยนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนนะคะ ติดตามปอนมาถึงเกือบ 3,000 Subscribe แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปอนหน่อยแล้วกันนะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคน วันนี้เรามาพูดถึง Reaction นะคะ ซีรีส์วายหรือว่า Official Trailer นะคะ ที่เป็นซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ของทางช่อง 9 ของพวกเรานั่นเองนะคะ ทุกคน ซึ่งซีรีส์วายเรื่องนี้นะคะ ทุกคนแบบออกมาใหม่ แล้วปอนก็อยาก reaction ให้คนได้ดูกันว่าเรื่องราวของซีรีส์ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรความพัฒนาความรักของพวกเขามันเริ่มจากตรงไหนแล้ว มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยปอนก็อยากมา reaction ให้คนได้ดูกันนะคะ ทุกคนพูดชื่อเรื่องเลยดีกว่าว่าชื่อเรื่อง My Boy the Series นะคะวุ่นนักรักซะเลยนะคะเป็นแบบ feel แบบประมาณว่าเรื่องราวความรักของคนต่างวัยหรือว่าคนที่ยังค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยรู้จักกันมาก แต่มารู้จักยิ่งเกลียดยิ่งรู้จัก ยิ่งรักเลยอะไรประมาณนี้ทุกคน ซึ่งเขาจะมีการแทนตัวกันว่าลุงอะไรประมาณนี้อันนี้รู้จักคร่าวๆนะที่ปอนยังไม่ได้แบบลงรายละเอียดอะไรมากนักหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่มันก็เป็นซีรีส์วายเรื่องนึงที่ปอนแบบรู้สึกว่าประทับใจเลยก็อยากมา react ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ Subscribe ให้กับ Toy Story และคอมเมนต์พูดคุยให้กับปอนข้างล่างใต้คอมเมนต์ให้ปอนด้วยละกันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่ม reaction กันดีกว่าว่าเรื่องราวความรักของพวกเขาจะเป็นยังไงกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า My Boy the Series วุ่นนักรักซะเลยนะคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ แฟนนอกใจหรอหรือยังไง
นี่แหละครับ
โดนสวมเขา
สถานะผม สถานะโสดคงเป็นโหมดที่เหมาะกับผมที่สุดละ แต่ดันมีคนที่อยากจะเปลี่ยนสถานะผมซะอย่างนั้น
ใครอ่ะ โอ้ยหล่อ
มันชื่อสถาครับ
ค่ะ
ดูสิ ตัวจริงนี่ออร่ากระจายเลยว่ะ ไม่ใช่แค่หน้าตานะแก อะไรเขาว่ากันว่า เสียงพี่เขาเวลาร้องเพลงเนี่ยแค่เอื้อนเอ่ย
ออกเป็นนักร้องแบบกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ก็เหมือนเสียงสวรรค์ชัดๆเลย
เป็น feel แบบนักร้องกลางคืน
เชี่ย
เสียงสวรรค์ไม่ธรรมดา
เฮ้ย มึงอะ มึงรู้ไหมว่าโต๊ะใคร
คุณเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งหรอ
เจอครั้งแรก
ทำไมหน้าแบบ
โคตรประทับใจ
แหลกกูจังเลย ไม่ได้บูลลี่นะทุกคน ถูกชะตามาก
นี่ พี่รู้จักไอ้นัทมันด้วยเหรอ ไม่แน่มันอาจจะเคยเป็นรุ่นพี่พี่มาก่อนก็ได้นะ
ว่าไงนะ รุ่นพี่
วิว่าเขาซิ่วมาหรอ ซิ่วมาเรียนอย่างเงี้ยหรอ
เรื่องส่วนตัวครับ
เออไม่ต้องนี่เนาะ เออชอบว่ะชอบมีความแบบเล็งโทรศัพท์รอแบบจะทะเลาะกันหรอจะถ่ายคลิปอะไรเงี้ยสังคมไทยมาก
น้องหาอะไรล่ะ หน้าแก่กว่ากูอีก ขำเหี้ยอะไร
แกเป็นอะไรปะเนี่ย มันจะเป็นอะไรล่ะ มันก็คงกำลังคิดถึงผู้หญิงสักคนที่อยู่ในสังกัด
อ๋อ
มั้ง
เป็นผู้ชายแบบมาร้องกลางคืนก็ต้องแบบ
ชายเว้ยไม่ใช่ผู้หญิง
มีสาวๆอะไรอย่างเงี้ยบ้างทุกคน
เฮีย จะเครียดแค้นอะไรกับไอ้คนชื่อนัทนั่นนักหนาวะ
กูก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าไอ้คนที่ชื่อนัทเนี่ยมันจะกวนตีนกูได้สักแค่ไหน
มีใจก็บอกเขาไปจ้า
เดี๋ยวเราจะถ่ายคนแรกให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็จะถ่ายเป็นภาพเซตคู่ริมทะเลค่ะ
อะไรนะครับ
พอดีเนี่ยลูกค้าเขาเพิ่ง request มาสดๆร้อนๆเลยอะจ้ะ เดี๋ยวเซตต่อไปเนี่ยเราจะถ่ายเป็นแนวแบบคู่รักกันนะคะ
ฮะ ยังไงผมก็ไม่ถ่าย
ยังไงผมก็ไม่
อ่า <laughs> ในที่สุดยังไงก็ต้องถ่ายอยู่แหละเพราะมันเป็นงานอ่ะทุกคน มันคืองานแบบ
ถ่ายแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
เราก็ต้องแบบมีแบบ
ใช่
มีสปิริตมากพอในการทำงานทุกคนถึงจะเกลียดกันขนาดไหนก็ต้องถ่ายอะไรเงี้ย
ชีวิตนี้ นอกจากเงินนี่มีอะไรทำให้เงินความสุขบ้าง
ถ้ามึงไม่มีเงินแบบกูอะ แล้วมึงจะรู้ว่าเงินมันสำคัญขนาดไหน
อุ้ยตีแผ่ชีวิตของเขาบ้าง
เงินที่โอนให้พ่อลงไปกินเหล้าได้ปะ
เรื่องราวของเขาอ่ะ
ผมเหนื่อย
ไม่ต้องจริงจังกับทุกเรื่องก็ได้ผมเคยบอกแล้วไงเวลาอยู่กับผมอะให้เป็นตัวของตัวเอง
สงสารเขาอ่ะ
อะน้ำลุง
ฮะ
ไอ้เต้าลุง
เมื่อกี้มึงเรียกว่าอะไรนะ
ก็ลุงไง ทำไมที่เพื่อนของลุงยังเรียกลุงว่าลุงเลย
กูไม่ชอบ
ทำไมอะก็จะเรียก ลุง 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 ลุง
น่ารัก เอาคนโดนต่อยหรือคันยีดอก
ไม่น่าฝืนเลยกู
มาเรียกเขาลุง
จะบอกอะไร ให้ฟังนะถึงบางครั้งคนเรามันจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจ
อุ้ยชอบแบบ feel แฟนมากอันเนี้ย
แต่ถ้ามันได้พูดออกมาให้ใครสักคนฟัง
อันนี้แบบ feel แฟนเลยจ้า
มันดีกว่าเยอะนะ หล่อเด้ เฮ้ยน้ำมันน้ำ
โดดลงไปเลยค่ะว่ายโชว์ไปเลยหนึ่งแมตช์
สัญญาแล้วนะลุงว่าจะมาดูผมร้องเพลงอ่ะ
เออ
ว่าแต่ว่าพวกแกฟังเพลงใหม่ของไอ้ถามันยังวะ สาวๆนี่คือกรี๊ดตรึมเลย เหมือนว่าไอ้ถามันแต่งเพลงให้พวกมันอะ
โอ้ยที่เขาไม่อยากให้มาแบบฟังเพลงก็คือแบบเขาแต่งให้เราหรือยังไง
ได้พี่สถาเป็นแฟนนะ
อีพวกชะนีก็มโนไปเองไงทีเนี้ย
เห็นด้วย เห็นหน้าคนหล่อนี้แล้วฟิน
ไปเลยค่ะวิ่งไปเลยค่ะ
เฮ้ยบอยกูว่าไอ้สถามันก็แอบชอบแก้วแน่ๆเลยว่ะ ไม่งั้นมันไม่เล่นหูเล่นตาแบบนี้หรอก
ไอที มึงอยากได้มือถือเครื่องใหม่ปะวะ
มันจะมีกลุ่มแล้วทีเนี้ยอ๋อย เป็นไรอ่ะทำไมต้องชอบทำลายร่างกายอ่ะ ก็มึงไม่ได้หล่อเหมือนเขาผู้หญิงก็ไม่ได้ชอบมึงป้า
ไปกลับ
มึงเลือกได้ด้วยหรอ
เอ้าพี่ถา
เยอะ
จ น
อ่ะเพื่อนเมากลับไม่ได้แล้วยังไงเอ่ย
เฮียเฮียเหรอ
อ่ะ
ตูดกู
ได้กันเอง
ตูดกู
เมื่อคืนน่ะมึงรู้
ว้าวแล้วเนี่ย
ชอบความมาก
ก็บ้านกูสิอยู่ให้มึงแดกต่อหรือไง
ไอ้ถา บ้านมึงอยู่ไหนอะ อ๋อ เฮ้ยไอ้ถา เอาไงดีวะ
เฮ้ย อ๋ออยากไปบ้านเขาก็เลยเป็น feel แบบไม่อยากบอกบ้านอยากไปบ้านพี่ถาหรอเออไม่ใช่อยากไปบ้านพี่นัทหรอ
อันนี้ห้องลุงเหรอ
สุดท้ายกลายเป็นรัก
เออ มึงให้กูพาไปห้องใคร
อุ้ยหุ่นก็แซ่บนะหุ่นอะ number one นะน้องนะ
ลุงถึงดีกับผมจัง
การที่เราจะทำให้คนเจ้าชู้มากๆอ่ะ
เออ
มาหยุดอยู่ที่เราอ่ะ มันยากเนาะ
ไม่ยากหรอก
แล้วมึงอ่ะ
อุ้ยฉันอบอุ่นมาก
กูว่า กูรักมึงว่ะ
อ๋อฟินมาก
รู้หมดแล้วว่ามึงกับนัทอะเป็นแฟนกัน กูเข้าใจ ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
พวกมึงก็แค่คิดกันไปเอง
คิดไปเองเหรอวะ ไหนมึงลองพูดมาดังๆตรงนี้ดิ
ทำไมเขาชอบกันมันผิดกันตรงไหนอ่ะ
กล้าปะ
มันผิดอะไรอ่ะสมัยนี้แล้วว่า ทำไมอ่ะผมรักลุงอุ้ยเขาจะมาบอกรักกันหรือเปล่า
กูไม่ได้เป็นอะไรกันนัท กูไม่ได้ชอบมัน ผมขอโทษ ขอโทษที่ทำผิดกับลุง กูอยากเจอลุง กูรักลุง กูคิดถึงลุง ลุงเคยถามผมมาตลอดใช่ไหม
เขาลองให้ลุงป่ะ
ว่าเพลงนี้ผมแต่งให้ใคร
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้พวกบูลลี่อ่ะมึงเจอกูจบคลิปก่อน จบแล้วค่ะท่านผู้ชมกูขอวีนก่อนมึงเป็นอะไรเขารักกันผิดอะไรสมัยนี้แล้วอ่ะมันก็เป็นความรักมันก็เปิดเผยได้เลยว่าเพศแบบเนี้ยมึงเป็นอะไรก่อนมึงขาดความอบอุ่นอะไรอีพวกที่มาล้อ เออทำไมอ่ะก็เขาเป็นเพศแบบนี้แล้วทำไมต้องบังคับให้เขาไม่รักกันนะเป็นไรมึงขาดความอบอุ่นเหรอที่บ้านมึงไม่ได้มอบความอบอุ่นให้พอเหรอมึงไม่มีใครรักเหรอมึงต้องการความรักเหรอทำไมมึงต้องมาแบบบูลลี่คนอื่นมันเป็นเพศไหนเพศไหนมันก็รักกันได้แล้วสมัยเนี้ยมึงรู้จักอะไรน้อยไปแล้วนะเอออีพวกที่มาด่าหนูเจอนะอีดอกมึงเป็นอะไรมึงเครียดชอบบูลลี่เพศคนอื่นน่ะเขารักกันแล้วมันไปยุ่งอะไรกับมึงเอ่ยเขาไม่ได้ไปขอความรักจากมึงนี่เขาก็รักกันสองคนเขาไม่ได้ไปแย่งใครมาจากมึงก็เขารักกันก็เรื่องของเขามึงไปยุ่งอะไรด้วยเอ่ยมึงขาดความอุ่นหรอหรือว่ามึงเคยโดน แบบนี้หรอหรือว่ายังไงมึงขาดความอุ่นอะไรนักหนากูอยากรู้ฉากนี้มากเลยอ่ะ เออคือแบบเขาจะไปบอกรักลุงแล้วว่าก็คือแบบ กูแบบเสียความรู้สึกมากกับฉากเมื่อกี้อะ ฉากที่แบบว่าถือชาเขียวเลยสักอย่างอะอีพวกนั้นเป็นไรเอ่ยแบบโอ้โหนี่แหละสังคมไทยทำไมการที่แบบว่าเออคนคนหนึ่งที่เขาจะรักอีกคนคนหนึ่งแล้วมันต้องแบบว่า มันก็จะมีอีกกลุ่มที่แบบไปล้อเขาจนเขาไม่กล้าที่จะเผยความรู้สึกไปอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฉันแบบเกลียดมากเลยอะมันรู้สึกแบบเออมึงเป็นไรอะมึงแบบ มึงเป็นไรมึงไม่มีใครรักหรอมึงไม่มีใครชอบเหมือนคนอื่นมึงอิจฉาหรอมึงต้องมาล้อปมด้อยคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์เว้ยมันคือเพศแต่มึงมันก็คือแบบความรักหนึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศอ่ะเออมันคือคนที่คนนึงเขารักกับอีกคนคนหนึ่งมึงเป็นอะไรมากหรือเปล่าอีพวกที่ชอบล้ออ่ะเออกูโมโหมากกูไม่อยากแบบ เออ เดี๋ยวมึงเจอกูอีพวกนั้นอ่ะเดี๋ยวรอก่อนก็ไปติดตามได้นะคนสำหรับเรื่องนี้นะคะ My Boy the Series วุ่นนักรักซะเลยนะคะทุกวันที่เริ่ม 27 มิถุนายนนี้นะคะทุกคนทางช่อง 9 HD นะคะทุกคน 30 นะคะกดได้หรือว่าดูย้อนหลังได้ที่รายทีวีนะคะก็ไปหาดูกันได้นะคะทุกคนเป็นซีรีส์ที่ดีมากแต่กูเกลียดฉากสุดท้ายมากเดี๋ยวมึงเจอกูอีพวกบูลลี่เพศเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เขารักกันไปยุ่งอะไรเขามึงไป บูลลี่เขาทำไมอ่ะเขารักกันมึงจะไปห้ามเขาไม่ให้รักกันไปบอกว่าเออเขาไม่ได้รักคนนู้นคนนี้เพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้รักแต่ในใจเขารักกันอ่ะเออมึงเป็นไรมากป้าเดี๋ยวมึงเจอกูอีพวกนั้นอ่ะเป็นเหี้ยอะไรนักหนาดอกผ่านทุกคนไปค่ะจบพอวันนี้ขอจบแค่นี้ซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือว่าดีเต็ม10ก็ให้สัก8แล้วกันทุกคนโมโหมากแบบหัวร้อนหัวแดงหมดเลยอะ ไปแล้วกันทุกคนก่อนที่จะวีนมากกว่านี้ไปค่ะทุกคนก็ไปติดตามได้ค่ะตามนั้นนะคะตามช่องทางที่พูดไปนะคะค่ะบ๊ายบายค่ะ
비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing.